สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับกับบรรยากาศของ Mount Maunganui Main Beach ครับซึ่งเป็นสถานที่ตากอากาศที่ผู้คนภายในเมืองเนี่ยนิยมมาพักผ่อน แต่จากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นเขาครับไปที่ Mount Maunganui นู่น
The experts looked at Tiwai Point and all the ground was tested. Comalco had the final say, so get your cash invested. Comalco, yes sir, Comalco.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจร คุณผู้ชมครับ ด้านหลังผมนี่คือเมืองทารองกา เมืองทารองกาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ถ้าถามคุณผู้ชมว่าถ้าพูดถึงประเทศนิวซีแลนด์ คุณผู้ชมนึกถึงอะไรครับ นอกจากแกะแล้วคุณผู้ชมนึกถึงอะไรครับ ถ้าสำหรับผมแล้วก็ผมนึกถึงผลไม้ชนิดหนึ่งครับ นั่นก็คือกีวี แต่ในเมื่อทริปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาถึงนิวซีแลนด์ทั้งที ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของกีวีตั้งแต่ต้นยันผลจนกระทั่งออกสู่ตลาดโลกครับ
เมืองทารองกาแห่งนี้ถึงจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ก็เป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญมากเมืองหนึ่งตั้งอยู่บนเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์ในบริเวณที่เรียกกันว่า Bay of Plenty ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติอย่างมาก นอกจากจะมีทัศนียภาพอันงดงามและเหมาะสมกับการท่องเที่ยวแล้ว เมืองนี้ยังมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเกษตรกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพาะปลูกกีวีส่งผลให้ท่าเรือเมืองทารองกากลายเป็นจุดค้าขายส่งออกที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งของนิวซีแลนด์เลยก็ว่าได้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเรียกว่าสบายๆครับกับบรรยากาศแล้วก็อากาศในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าสุดยอดจริงๆครับ ระหว่างนี้ครับมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาครับบอกว่าเพิ่งไปตรวจสุขภาพประจำปีมา คุณพยาบาลก็แนะนำให้ตรวจหาน้ำตาลสะสมในเลือดสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจรเลยดีกว่าครับว่าการตรวจเนี่ยตรวจเพื่ออะไร และเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบและท่านผู้ชม การตรวจน้ำตาลสะสม 3 เดือนนี้นะครับก็เป็นการตรวจน้ำตาลที่เกาะอยู่ในเม็ดเลือดแดงของคนเรานะครับสำหรับประโยชน์ของการตรวจนี้มีอยู่ 2 กรณีก็คือ กรณีแรกใช้ในการตรวจเพื่อคัดกรองและวินิจฉัยโรคเบาหวาน เกณฑ์ที่เราใช้วินิจฉัยก็คือ ถ้าค่าน้ำตาลเฉลี่ยสะสมมากกว่าเท่ากับ 6.5% ก็ถือว่าคนไข้เนี่ยเป็นเบาหวาน ส่วนกรณีที่ 2 ก็คือกรณีที่คนไข้เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับการตรวจน้ำตาลสะสมเนี่ยตรวจเพื่อ ดูว่าคนไข้เนี่ยมีความสามารถในการคุมเบาหวานได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับการคุมเบาหวานได้ดีเนี่ยควรจะต้องมีน้ำตาลเฉลี่ยสะสมเนี่ยน้อยกว่า 6.5% ถ้าคนไข้ที่มีค่าน้ำตาลเฉลี่ยสะสมเนี่ยเกิน 7% ก็ถือว่าคุมน้ำตาลได้ไม่ดีสำหรับคนที่มีอายุเยอะขึ้นนะครับระบบการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นอาหารพวกแป้งและอาหารมันเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงหรือว่าทานให้น้อยลง นอกจากนี้ที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับที่สำคัญคือถ้าคุณมีอายุเยอะขึ้นอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีด้วย ก็สำหรับคุณจอมนะครับขอให้เที่ยวนิวซีแลนด์อย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมทานกีวีเผื่อหมอด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอมากครับ และถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณเข้ามาได้ที่อีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับ และถ้าคำถามของใครได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศ ทางทีมงานของเรามีรางวัลให้อย่างแน่นอนครับ และเช่นเคยครับ ผมมีข้อมูลดีๆมาฝากสำหรับคุณแม่รวมไปถึงคุณผู้หญิงทุกวัยกับนวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม ที่ตอบโจทย์คุณแม่ลูกยุคใหม่ ในงาน Moms and Kids Health Fair ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ Paradise Park ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ จากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ เอาละครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของผลไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศนิวซีแลนด์ตามที่ได้สัญญากันเอาไว้ครับ ซึ่งอันดับแรกจะเดินทางไปยังบริเวณที่เรียกกันว่าเทปูเก้เพื่อไปเรียนรู้ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นว่ากว่าจะได้ออกมาเป็นผลกีวีอันอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการ เขามีวิธีการเพาะปลูกดูแลกันยังไงบ้าง และคนที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้คือมิสเตอร์ลีโอคนนี้นี่เองครับ
I'm going back to Southland to the Hokonui.
Right now I'm doing a bit of pruning, and the best way to learn is to do some pruning yourself.
Yeah.
So maybe I give you some pruning gear
By myself? Yeah.
and you do it.
Used to be the old Hokonui Trail.
นี่คือต้นกีวีนี่คือลูกกีวีครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยไปพวกไร่องุ่นหรืออะไรทำนองนี้ฮะลักษณะคล้ายๆกันเลย ก็คือมีลักษณะว่าเป็นขึงเส้นลวดแบบนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เถากีวีเนี่ยเขาเลื้อยไปเรื่อยๆนะฮะ
I'm a Kiwi hobo, a strange kind of
This is can eat or not?
So you pick a kiwi fruit,
Yeah.
you pick one, a nice one.
I think this one.
Yes,
Cut.
you pick it off.
Pick it off. Yeah.
There we are.
Be careful นะ
He's not ready to eat. He's not soft enough yet.
Not เอาละครับคุณผู้ชมนี่เขาบอกว่าอันนี้คือยังไม่พร้อมที่จะกินได้นะครับ
There's the kiwi fruit.
Very beautiful.
Yes. It's ready to eat in another 2 weeks.
ก็คือตอนนี้เนี่ยในช่วงนี้คือในแปลงผลิตของคุณลุงเนี่ยฮะแกยังอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่ายังไม่พร้อมในการที่จะกินเขาบอกว่าอีกประมาณ 2 อาทิตย์กินได้แน่นอน
To a fight till I started strumming my guitar.
คุณผู้ชมอธิบายนิดนึงฮะกีวีนี่เขามีการแยกเพศฮะคือตัวเมียจะให้ผลตัวผู้ไม่ให้ผล เพราะฉะนั้นตอนนี้จำเป็นจะต้องตัดกิ่งที่เป็นตัวผู้ออกให้หมดเลยนะฮะสารหล่อเลี้ยงต่างๆนานาจะได้เข้าไปอยู่ที่ผลของกีวีเท่านั้น This is right.
Yes, cut it off.
Cut it from here.
Yes, that's good.
Yeah.
A strange kind of man. Went fishing on the lake one day, I hooked a big one right away. He must have weighed at least 10 pound or more.
คุณผู้ชมครับผมถามว่าเคล็ดลับทำไมกีวีถึงได้ผลผลิตออกมาดี เขาบอกว่าเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยจัดการขุดดินให้ผมดูครับ
If you're going to be an orchardist, you better learn how to do that too.
Yeah. Okay.
It goes down very, very deep. Yeah, and the kiwi fruit roots, they go right down.
เขาบอกว่าให้ขุดให้ลึกๆ ขุดเข้าไป
Smell of new mown hay, hit the road and head right
สิ่งที่เราเห็นในขณะนี้นี่คือเป็นรากของกีวีดินสำคัญมาก ดินมีเกลือข้างล่างครับ มันคือทราย ซึ่งสามารถระบายน้ำได้ดี นี่คือปุ๋ยออร์แกนิกครับ แร่ธาตุที่ใช้มันเกิดจากการที่เขาได้ปลาเนี่ยมันเรียกว่าง่ายๆนะมาป่น คือหลังจากใช้ปลาป่นเรียบร้อยแล้ว พืชพันธุ์ก็แข็งแรงครับ และที่สำคัญสามารถที่จะดูดซึมขึ้นไป เพื่อให้แร่ธาตุต่างๆ เข้าไปสะสมกันอยู่ภายในบริเวณผลกีวีนี่เองฮะเพราะฉะนั้นคนกินก็ได้ประโยชน์อย่างแน่นอนเลยทีเดียว
Kind of man. You'll find me.
เรียกว่าได้รับรู้จากมิสเตอร์ลีโอกันอย่างเต็มที่เลยล่ะครับ แค่เริ่มต้นผมก็ชักจะติดใจซะแล้วสิครับในเรื่องราวของกีวีและผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของกีวีในรูปแบบใดกันอีกบ้าง ติดตามชมกันต่อช่วงหน้าครับ
Hobo, a strange.
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวชโตโยต้าอนาคตสังคมไทยความภูมิใจของเรา
I'm a Kiwi.
ปูนตราช้างมั่นคงคู่ชีวิตคนไทย
Yes, a Kiwi hobo, a strange kind of man.
สนับสนุนการโคจรโดย เปปทีนมากกว่าการให้มากกว่าความผูกพัน ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันทุกวันเปปทีน Garmin Asus M10 The World First Smart 3 Phone เซสปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
กลับมาโคจรกันต่อครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจของกีวีที่เมืองทารองกาประเทศนิวซีแลนด์หลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงวิธีการเพาะปลูกให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพจากสวนของมิสเตอร์ลีโอกันไปแล้วนั้น ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมายังอีกสวนหนึ่งครับซึ่งผลกีวีของที่นี่อยู่ในช่วงที่พร้อมเก็บเกี่ยวพอดีเลยล่ะครับ
แล้วก็เรื่องเซอร์ไพรส์ก็มาเจอกับพวกเราเข้าอีกแล้วครับ มาเจอทอมครับทอมสวัสดีครับ ทอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กีวีนี่มัน ยากไหมปลูกยากไหมอะไรยังไง
ปลูกไม่ยากแต่ว่าการที่จะดูแลให้ได้ผลผลิต ที่ดีนี่ยาก
ยากระหว่างนี้เราคุยกันไปเรื่อยๆเก็บทอมสอนเราหน่อยเก็บเด็ดยังไงฮะ
โอเคปกติเนี่ย <coughs> เขาจะเก็บทีละสี่ลูกก็คือ
โอ้โห TC
มือ นิ้วหนึ่ง แล้วก็เขาจะเรียกโรสะบัดข้อหน่อย
สะบัดกลับมา
ครับผมคือเวลาเก็บเนี่ยเขาจะไม่ให้มีขั้ว เขาจะไม่ให้มีขั้วติดไม่งั้นขั้วไปข่วนแล้วกลายเป็นลูกเสีย
อ๋อ
คือที่นี่เวลาส่งออกเนี่ยเขาคัดเกรด A อย่างเดียว
ครับไหนลองผมขอลองอันดับแรกการเด็ดแบบ4อันก่อนนะเด็ดอย่างนี้แล้วก็แล้วดึงกลับอย่างนี้เหรอ
ครับผม สี่ สะบัดข้ออ่าฮะ
นี่คุณผู้ชม นี่ฮะนี่ฮะกรรมวิธีคือเด็ดออกมาปุ๊บอย่างนี้โอเคไหม
ครับผม ครับผม
อย่างนี้โอเคไหมฮะ
ครับผม
ปึ๊บ
แล้วก็คือการปล่อยลูกเนี่ยเขาจะปล่อยระดับความสูงจากปากกระเป๋าเนี่ย
นี่อีกหนึ่งลูก เท่านี้
ถ้าปล่อยสูงเกินเนี่ยคือถ้าลูกกระทบกันเกินสักฟุตหนึ่งเนี่ย สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งหลังจากเก็บเนี่ยลูกมันจะช้ำ
ช้ำ
ก็ เน่าอีก
ก็ไม่ได้ประโยชน์อีกก็เสียอีกอยู่ดี
ครับผมคือดูแลมา350วันเนี่ยมันเก็บแค่วันเดียวแค่นั้น
จบอ๋อนี่
จบ
คือวันนี้กับในสวนนี้กำลังเก็บเกี่ยวอยู่วันเดียวเลย
ครับแต่ว่าผมดูแลมาทั้งปี10 เดือนก็คือเก็บในเก็บวันเดียวเพราะนั้นสำคัญมากเก็บลูกสำคัญที่สุด
อ๋อ อันนี้คือคุณผู้ชมเรามาในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆของเขานั่นคือการเก็บผลผลิตนั่นเอง
He made a quick decision. He saw the flagstaff and he chopped, chopped, chopped.
ปกติวิธีการเทเขาจะเทที่จุดที่ต่ำที่สุดของบิน
ครับแล้วการเทไงครับ
ใครจับสองข้างเงี้ยจับสองข้าง
หนึ่งมาไปจับสองข้างนี่ครับยกขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็ค่อยๆ
แล้วก็ประคองไว้ปกติเขา
ประคองก่อนต้องประคองก่อน
ประคองจับคู่กันเนี่ย
จับคู่กันอย่างนี้
แล้วก็
แล้วค่อยๆ
แล้วอันนี้ก็ยกขึ้น
โอ้ นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บรวบกลับมาเก็บ
ก็ ที่เดิม ถ้าเราเก็บสมมติว่าเราเก็บ หมดสวนเนี่ยเราได้สัก100บินเนี่ยเราก็รู้ละว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่
เอารู้
คือ
เลย
ที่นี่เนี่ยเขาวางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้วเรารู้ละปีหน้าเราจะได้5 บาท ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายสัก2 บาทเนี่ยกำไรเรา3 บาทแน่ๆละ
เราจะรู้เลย
เรารู้เลยมีบริษัทเดียวส่งออกแล้วบริษัทเดียวที่ออกกฎลูกที่ส่งออกอยู่เป็นแค่เนี้ย
นี่คือคุณภาพส่งออกไว้ง่าย นี่ครับคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดอยากจะเชิญบอกคนไทยว่าเอ้ยไอสิ่งที่เราทำมาตลอด365วันเนี่ยมันดีมันมีประโยชน์ยังไงอยากจะบอกไงกับคนไทยบ้างอะ
เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากมีประโยชน์ต่ ระบบขับถ่ายในโรงพยาบาลนะฮะคนผู้ป่วยที่เป็นระบบ พวกระบบลำไส้หรืออะไรเงี้ย เขาจะมีกีวีเป็นผลไม้
อืม
เสริม
อืม
ช่วยได้มากฮะช่วยได้มาก
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับนี่คือความผูกพันของกีวีตอนนี้ขออนุญาตลองประสบการณ์กับการเดินเก็บไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่าประคบประหงมกันอย่างจริงจังเลยทีเดียวครับกว่าจะได้กีวีแต่ละลูกไปถึงมือคุณผู้ชมต้องผ่านการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษถึงขนาดนี้และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมกีวีของนิวซีแลนด์จึงมีคุณภาพดีเป็นอันดับต้นๆของโลก
ชีวิตเราก็ต้องมีครับ จำเป็นครับ ทำงานทั้งทีมันต้องไม่เหงาครับใส่หูฟังให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ปึ๊บ ทำงานทั้งที มันต้องไม่มีเหงา ดนตรีต้องไพเราะสนอโสด ปึ๊บ เลือกเพลงสักนิดนึงเพื่อความพึงพอใจ เลือกเอาเป็นแนวนี้อ๋อ again again ก็ต้องเพลงกันไปสิครับ ไม่อู้ไม่ได้อู้ฟังเพลงแป๊บเดียวไม่ได้อู้ ไม่ได้อู้หนูไม่ได้อู้ค่ะ แม่คุณผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับกับการเก็บผลกีวีทำเอาผมเพลิดเพลินได้เหมือนกันครับที่สำคัญยังได้มาเจอกับคนไทยที่ไร่กีวีแห่งนี้อีกด้วย เอาละครับเรื่องราวเกี่ยวกับกีวียังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงหน้ากลับมาโคจรกันต่อครับ
สนับสนุนการโคจรโดย FM 88.5 ลูกทุ่งไทยแลนด์คลื่นฮิตอารมณ์ดี 24 ชั่วโมง ดอกบัวคู่ทุกสูตรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย มีความฝันและความมุ่งมั่นก็ไปถึงทุกจุดหมายเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ รองเท้ามิกสตาร์
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เรายังอยู่กันที่เมืองทาลองกาประเทศนิวซีแลนด์หลังจากได้เรียนรู้ขั้นตอนการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวกันเป็นที่เรียบร้อยผลกีวีที่ได้ทั้งหมดจะถูกลำเลียงไปสู่กระบวนการคัดเลือกและบรรจุกล่องที่สถานที่แห่งนี้นี่แหละครับ
เอาละคุณผู้ชมครับกฎกติกามารยาทก่อนที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในครับคือเราจะต้องเดินอยู่ในที่ของเราเท่านั้นและรวมไปถึงต้องระวังพวกรถยกต่างๆนานาและบุคลากรของเขาในการที่จะขนส่งอะไรต่างๆด้วยเชิญครับ
Take you in my arms and hold your hand in mine, and I'll say that I love you one more time.
สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นต่อไปนี้นี่คือ กีวีครับเทลงมาครับ อันนี้คือเริ่มขั้นตอนเข้าสู่สายพานการผลิตเลยทีเดียวฮะ จากจุดนี้ฮะเราจะสามารถมองเห็นรายละเอียดได้เลยทีเดียวครับว่ากีวีที่เทลงมานั้นเนี่ยมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความสวยงามของผลน้ำหนักของผลในเมื่อมารวมกันแบบนี้กรรมวิธีในการคัดแยกของเขาจะเป็นยังไงผมจะพาคุณผู้ชมออกไปสัมผัสด้านนอกครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่เกษตรกรนำผลผลิตของตัวเองที่ได้มาเรียบร้อยก็จะมาเทรวมกันไว้นะหลังจากนั้นก็จะค่อยๆไหลผ่านสายพานเข้ามาอันดับแรกเข้ามาถึงตีตราก่อนเลยระหว่างนั้นเนี่ยเขาจะมีการชั่งน้ำหนักสมมุติว่าน้ำหนักได้ลูกผ่านขนาดผ่านก็จะผ่านสายพานเข้ามาเรื่อยๆที่กระเด้งกระดึงกระดึงกันลงไปนี่คือไม่ผ่านนะจะถูกคัดแยกออกซ้ายขวาเพื่อดูว่าไม่ผ่านเพราะอะไรในกรณีที่ไม่ผ่านก็จะมีการเก็บทิ้งฮะ ในกรณีที่ดูแล้วว่าผ่านก็จะลำเลียงกลับสู่สายพานเข้าไปอีกรอบหนึ่งฮะถ้าโดนตีกลับอีกทีหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ฮะกระบวนการก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้
Many cowgirls and cowboys to the public bring their joys. Our New Zealand Country Music Hall of Fame. Ah, dee little.
กีวีทุกกล่องที่ออกจากแพ็คเฮาส์แห่งนี้ไปจะได้รับการการันตีคุณภาพจะต้องมีการตรวจสอบครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มตรวจและชั่งน้ำหนักครับว่าแต่ละผลนั้นมีขนาดตามที่ต้องการหรือไม่หรือในเรื่องของคุณภาพของผิวพรรณที่จะออกไปแน่นอนครับก็จะมีการสุ่มตรวจอย่างละเอียดเลยทีเดียวเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือกระบวนการสุดท้ายครับหลังจากที่ทำการคัดเลือกกีวีคุณภาพดีมาเรียบร้อยแล้วแพ็คลงใส่กล่องให้เรียบร้อยกีวีที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ครับมีมากมายหลายขนาดมีตั้งแต่กล่องขนาดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ฮะแพ็คได้8 ถึง 12 ลูกนี่คือไซส์ใหญ่ที่สุดครับและไล่ลงไปถึง 1 กล่องนี้มีถึง 36 ลูกเรียกว่านี่คือความหลากหลายเลยทีเดียวในการส่งออกคุณผู้ชมมาดูตรงนี้เขียนว่า Go Kiwi นี่คือกีวีสีทองครับ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ ส่วน original หรือว่ากีวีสีเขียว ซึ่งเราคนไทยรู้จักกันดี แล้วก็นิยมรับประทานกันด้วย คุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือรหัสของฟาร์มครับ นี่ คือเราจะรู้ได้ทันทีครับว่ากีวีกล่องนี้มาจากฟาร์มไหน ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่รายละเอียดเป็นยังไง ผ่านการคัดเลือกตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ เรียกว่ามีรายละเอียดครบครันเลยทีเดียวครับ ผมถามว่าเฉพาะที่นี่แห่งเดียวเนี่ย ต่อฤดูกาลสามารถส่งออกได้เท่าไหร่ เขาบอกว่ามีกีวีมากกว่า 200 ล้านลูกครับ ที่ผ่าน pack house แห่งนี้ออกไปสู่ตลาดโลกเอาละคุณผู้ชมครับ เราได้รู้ได้เห็นมาเรียบร้อยแล้วครับว่าทำไมเกษตรกรฝรั่งเขาถึงรวย แน่นอนครับ จากการที่เขาร่วมแรงร่วมใจกันทำตลาดให้แข็งขัน จนวันนี้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีคุณภาพ กับผลิตภัณฑ์ที่เรามาเรียนรู้มาสัมผัสในวันนี้ ซัสฟรีครับจัดเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ กับการรวมตัวกันของเกษตรกรชาวนิวซีแลนด์ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้พบเจอกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายของกีวีกันไปแล้ว แต่การโคจรสัมผัสประเทศนิวซีแลนด์เมืองแห่งกีวียังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมย้ายเมืองไปสัมผัสกับเมืองแห่งความร้อนใต้พิภพ เมืองที่ถือกันว่าเป็นจุดที่มีแผ่นเปลือกโลกบางที่สุดในโลก และที่สำคัญ เมืองแห่งนี้เป็นเมืองศูนย์กลางวัฒนธรรมของชนเผ่าเมารีกันอีกด้วย ซึ่งจะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้าครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณเซสปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เกลลิ่งไทยแลนด์จำกัด FM 88.5 ลูกทุ่งไทยแลนด์ เสื้อผ้าสวยๆจากคอลัมเบียและจี๊ปและกลับมาพบกับรายการสมุดโคจรได้ใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ ทำงานน่ะทอม ถ้าอยากจะเลินต้องทำต่อหน้านายนี่ นายเขาอยู่นี่ นี่เป็นไงครับนายกูดเฮ้เจริญอย่างนี้
มีที่ดิน
ไม่ทำลับหลังนายใครจะไปเห็นไอ้พวกนั้นโง่ นี่นายดูผมนี่นี่เอ๊ะนี่นายดูอยู่
แลด้วยนะ
นายดูต้องทำขยันขันแข็งหน่อยเดี๋ยวช่วยยกเลยช่วยยก